ป้าสมใจคะ เมื่อไหร่คุณย่าเขาจะยอมดีกับกิมจิสักทีอะคะ
พอกันทั้งคู่เลยหนูขิงก็ลาข่าก็แรงอีกคนนึงก็เจ้าทิฐิอีกคนนึงก็ขี้ใจน้อย
คุณย่าท่านใจแข็งใจแข็งนะคะ เมื่อไหร่ท่านจะเห็นใจกิมจิก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้ยเธอก็ทำใจแข็งไปอย่างนั้นเองละหนูที่จริงแล้วคุณย่าเนี่ยเธอเป็นคนใจดีมากๆนะจ๊ะแต่ว่า มันต้องเข้าให้ถูกจุดหนู
เข้าให้ถูกจุด แล้วมันจุดไหนอะคะ
เอ๊ ป้าก็ไม่รู้สิว่าจุดไหน ฮะ แต่ว่าป้าว่ามันต้องมีสักจุดหนึ่งอะหนู หัวไชเท้ามันเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
นั่นน่ะสิคะ หนูก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันค่ะ
อ้าว
กิมจิ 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 กิมจิคุณอยู่ไหนอะ กิมจิ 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 แย่แล้วค่ะแย่แล้วป้าสมใจค่ะ
ฮะ
กิมจิค่ะกิมจิหายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะหนูตามหาที่ห้องก็ไม่อยู่นะคะที่สวนก็ไม่มีค่ะ
ตายแล้วแล้วนี่คุณหนูไม่เคยรู้จักที่รู้จักทางที่ไหนเลยแล้วแกจะไปที่ไหนได้ล่ะจ้าหนู
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
มีอะไรกันฮะท่าทางมันเจ๊กตื่นไปเชอะแล้วสมใจล่ะเป็นไปกับเด็กไปด้วยเลยนะ
คุณย่าคะกิมจิหายไปค่ะ
คุณหนูจีซกนะเพิ่งฟื้นไข้นะคะคุณแล้วนี่ไม่รู้ว่าไปเป็นลมไปแล้งที่ไหนก็ไม่รู้สิ
มันจะหายไปไหนของมันหาดูดีแล้วเหรอ
หนูหาดูดีแล้วค่ะที่ห้องก็ไม่มีหนูวิ่งหาทั้งบ้านเลยนะคะที่สวนผักก็ไม่มีค่ะ
หาดูดีก็ต้องเจอสิไปหาใหม่อีกรอบหนึ่งสมใจเดี๋ยวไปช่วยเขา มายืนอยู่เนี่ยไม่เห็นจะมีดีอะไรขึ้นมาเลย ไปเธอสองคนด้วยวางมือแล้วไปช่วยเขาหา
โอ้ย ไม่รู้หายไปไหน มา
ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอแล้วค่ะคุณ
อ่ะว่าไงไหมเจอไหมไหม
ไม่เจอค่ะ
ไหนนะ
กิมจิ นี่ คุณหายไปไหนมาฉันตามหาคุณทั่วบ้านเลยนะที่สวนผักก็ไม่มีอะรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงอะ
จะไปไหนทำอะไรก็ควรบอกกล่าวคนอื่นไว้บ้างคนอื่นเขาว่าวุ่นกันไปหมดรู้ไหม
คุณย่าคะหนูผิดเองนะคะที่ทำกระต่ายตื่นตูมคุณย่าและทุกคนก็เลยต้องคอยตกใจไปกับหนูด้วยอะค่ะ
ฉันไม่ได้สนใจเลยนะแล้วก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรด้วย
ตามหาผมเหรอ
ฉันมีอะไรให้คุณดู
ผักเนี่ยนะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ผักธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นผักวิเศษ
ผักนี่มันพิเศษยังไงเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่าใครกินผักนี้เข้าไปแล้วนะก็จะดีกัน ป้าสมใจ
อ้าวคุณหนู
ไหน คุณให้ผมทำอาหารเกาหลีจริงๆเหรอ
ก็จริงสิ ทำไมหรอ คุณอย่าบอกนะว่าคุณเป็นคนเกาหลีแต่ว่าคุณทำอาหารเกาหลีไม่เป็นอะ
ไอ้เป็นน่ะเป็น แต่ คุณย่าเขาจะยอมทานของผมเหรอ
ยังไม่ทันลองเลยแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะ แล้วถึงท่านจะไม่ทานก็ไม่เห็นเราจะต้องเสียอะไรเลยเพราะว่าผักตะกร้านี้ก็ของฟรีทั้งนั้นหัวไชเท้านี้คุณย่าก็ปลูกเองผักอันนี้คุณย่าก็ปลูกเอง ไม่เป็นไรหรอก ลองดูนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคุณจะทำกับข้าวเป็นด้วยอ่ะ
เป็นสิ ตอนที่แม่ผมป่วย ผมเป็นคนทำให้กินเอง
คุณนี่เก่งนะ
เดี๋ยวป้าเข้าไปข้างในก่อนนะคะ คุณคะคุณจะไปไหนอ่ะอีฉันจะมาตามไปทานข้าวค่ะ
ก็รีบมาดูสวนหน่อยนะสิไม่ได้ดูหลายวันแล้วปล่อยเจ้านั่นมันมาดูแทนน่ะป่านนี้ผักหญ้าฉันตายหมดกัน
คุณหอมจะท่าทางอร่อยเจ้าค่ะ
วันนี้กิมจิเขาเข้าครัวโชว์ฝีมือเองเลยนะคะคุณย่าเดี๋ยวคุณย่าลองชิมดูนะคะ
วางตรงนี้เลยค่ะวางตรงนี้เลย
น่าทานไหมคะ
หอมค่ะ
อะไรเนี่ยหน้าตาพิลึกเชียว
มันเป็นอาหารพื้นเมืองของเกาหลีอะค่ะ
ทำมาทำไมฉันไม่เห็นอยากจะกินเลย
ผมก็แค่อยากตอบแทนที่คุณย่าก็ต้มให้ผมเมื่อวันก่อน
อาหารเกาหลีอ่ะฉันไม่ชอบหรอก
ยังไม่ได้ลองชิมเลย รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ ครับ
เดี๋ยวหนูตักให้ชิมนะคะ
รสไม่เห็นได้เรื่องเลย สู้แกงส้มเราก็ไม่ได้ เอาผักฉันมาทำเนี่ยเสียของหมดทีหลังไม่ต้องทำนะ ไปไหนอ่ะเห็นคนทำมาให้กินอ่ะก็ต้องอยู่กินสิ เผื่อฉันท้องเสียเป็นไรไปจะว่าไง อยู่กินด้วยกันสิ
อยู่กินด้วยกันสิกินสิคุณย่าเขาชวนกินข้าวแล้วนะ
งั้นประเดี๋ยวสมใจตักให้เองนะคะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วล่ะค่ะคุณนะคะลองชิมดูนะคะหอมอร่อยค่ะ แล้วประเดี๋ยวสมใจจะขอทานด้วยคนนะคะทานกันหลายๆคนเนี่ยมันอร่อยดีค่ะ คุณลองชิมหน่อยชิมหน่อยอันนี้ค่ะ เอาลองหน่อยค่ะ ตักให้ตักให้ พาไปนั่งตรงนู้นเลย อร่อยไหมคะ หอมจ้ะ